เออ เอาใหม่
อ๋อ อยู่กับบำรุงดีแท้
ครัวลุงต่าย
ครับ ครัวลุงต่าย สุดยอด อิ่มแล้ว โต๊ะว่างแล้ว ล้างจานกันหมดแล้วครับ มื้อใหม่พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สุขสบายดีครับ
ตอนนี้เชฟบุญปลูกทอดอะไรครับ
ส้มหมูค่ะ
โอ้ ทอดส้มหมู แหนมหมูก็แล้วแต่สิเอิ้นเด้อครับพี่น้อง
บุญปลูกเอิ้นส้มหมู
ปลาแห้งๆก็มี ว้าวว้าวเลย นี่ เบิ่งหุ่นเชฟนี่แหละครับ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่ง พี่น้องเอ้ย
ลูกเชฟแม่ใหญ่กว่านี้
ต้มอะไรครับนี่ เชฟโต้
แซ่บกระดูกหมูครับ ต้มเล้ง
กระดูกหมู ต้มเล้ง อ๋อ
หัวหมูมีบ่
เพื่อนมาล่าบ่
ครับ
สมองหมูมีบ่
มีครับ
ว่าต้มไม่พอเอากินเนี่ย
อิหยัง ครับ ไปกินเบียร์นำเขา
สาม เย็นเด้อพี่น้อง
ได้การเลยแหละครับ ฮ้อนหมออีกคือเก่า
กลิ่นหอมมากเลย
บัวแล้ว
บำรุงดีแท้
โอ้โห หลายอย่างหลายลูก
หลากหลายเมนู
กดไลค์กดแชร์ให้ ต้องใจ
ครับ ครับ
แซ่บดีเลย
สุดยอด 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 ทำทำทำ สวัสดีครับ
เอาแต่ตัวในมันมาเด้อ มึงเอาตัวนอกมานำเด้อ
โอ้ ทำอะไรเชฟทิว
หั่นกระชายครับ
กระชายทำอะไร
ผัดเอียนครับ
ผัดเอียนนะครับ กระชาย
พูดไม่เป็นครับ
เดี๋ยวๆ เดี๋ยวเก็บไว้ฟังให้
เอียนเด้อพี่น้อง พริกแกง เตรียมผัด
ต้มปลา
ก็ละทิว
จามเครื่องต้มปลาก็ติดตาม
อันนี้ต้มครับ
ต้มกระดูกหมู
ต้มกระดูกหมูนะครับ ต้มกระดูกหมู
ต้มปลาอยู่ข้างในค่ะ ต้มปลาอยู่ข้างในค่ะ
มีสุ่ม
กำลังเดือด
โอ้โห ปุดๆเลยครับพี่น้อง ต้มปลาครับ ปลาบึกครับ ปลาบึก ต้มปลาบึก พร้อมไข่ปลาบึกนะครับ
อันนี้หนังกบกำลังจะทอดค่ะ หนังกบ ส้มหมูจะทอดค่ะ
ว้าวว้าว หนังกบครับ หนังกบ โอ้โห ทอดกรอบๆนะครับ บำรุงดีแท้เลย ก็นี่ครับ ส้มหมูครับ หมู
ทอดค่ะ
บำรุงดีแท้ เชฟบุญปลูกนะครับ ต้มยำ ปลาบึก
ท่านคะมาได้เอาคุณปู่
แล้วเบิดบ่อยู่หั่น
ว้าวว้าวสุดยอด มีไข่ด้วยนะครับ ไข่ปลาบึกนะครับพูด คักบ่พี่น้องเอ้ย
เอาไปบักขามใส่แล้วเนี่ย
ต้มใส่ใบบักขามครับพูด
อย่าใส่อย่าใส่เบิดเด้อใส่
ต้มใส่ใบบักขามพี่น้อง โอ้สดสดเก็บจากต้น ครับครับครับ
เด้อถือเลขถือเบอร์เรื่องนี้ เมื่อหมานนี่มึง
ว้าว
ได้บ่ได้
ต้มอะไรครับเนี่ยเชฟโต้
แซ่บกระดูกหมูครับ ต้มเล้ง
ต้มเล้งอ๋อ
หัวหมูมีบ่
ครับ
สมองหมูมีบ่
ที่เพื่อนกันมันเดียวมีครับ
มันออกจากต้นไปเลย ว่าต้มไม่พอเอากินเนี่ย
โอ้
โอ้ปลาไหลไฟฟ้า
ปลาไหลไฟฟ้า
เที่ยว
เอียนครับผัดเอียน ผัดเอียนผัดเอียนพี่น้อง ทีมงานนะครับ ทีมงานให้กำลังใจอยู่ครับ เปียกกินแล้วว่าน้ำชา น้ำบักตุ้ม มาทาน ครูเสียเมียกับมีเด้อทั้งพุ่น กองการศึกษาสองคนเลยนั่นเสือลายแดงๆกับเหลืองนะครับ โอ้นี่ผู้เสือสีส้มน้ำครับเสือสีส้มน้ำ นี่แหละออกพรรษานี่แหละครับพี่น้อง Happy Birthday ครับนี่วิมลเบียงแก้วครับเชฟมนเจ้าของวันเกิดนะครับวันนี้
เขาหมูก็เลยดีก่อนเถอะ
รักไปเสียใจก่อน เอาเลย ตอนนี้เชฟบุญปลูกทอดอะไรครับ
ส้มหมูค่ะ
โอ้ทอดสมหมู แหนมหมูก็แล้วแต่เสือนะครับพี่น้อง
คุณปู่เอิ้นส้มหมู
ปลาแห้งๆก็มี ว้าวว้าวเลยนี่ เบิ้งหุ่นเชฟนี่แหละครับแซ่บบ่แซ่บก็เบิ้ง พี่น้องเอ้ย
ลูกเชฟเป็นไงก็ดี
ว้าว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 ผัดเอียนพี่น้อง โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ สุดยอดบำรุงดีแท้
มันไม่จะ โทรหาพรไปครับบ่คันนี้
ครับแนวแหละตัวขอนแก่นป่ะน่ะ
โอ้ย้อนแสงกันจังหน่อยเด้อพี่น้อง ว้าวว้าว หนังกบทอด ปลาทอด ต้ม ต้มปลาต้มกระดูกหมู บำรุงดีแท้
อิหยังก็ไปกินเบียร์นำเขา
เย็นเด้อพี่น้อง
ได้การเลยแหละครับ ฮอดหมออีกคือเก่า
กลิ่นหอมมากเลย
บัวแล้ว
บำรุงดีแท้
โอ้โห หลายอย่างหลายลูก
หลากหลายเมนู
กดไลค์กดแชร์ให้ ต้องใจ
ครับ ครับ
แซ่บดีเลย
สุดยอด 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 มาเด้อ ประเทศนี้เด้อ มาทีมงานเข้มแข็ง
จานนี้ไปยัง
เออ นี่ตัดเขาเลยดอกนี้เนาะ เขาเลยดอกจานผม
มา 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 ประเทศนี้
มื้อนี้ว่าจะเปิดสนามเปตอง ก็แม่นอยู่ล่ะ
นายกแห่งถ่ายอยู่
ผมไฟเบิดตัวแล้วเด้ครับ
มื้อนี้ตัวล่ะ
มันตีว่าฝนอีก
สนามกำลังนิ่มตัด
พี่เขาบ่มีแม่ผู้ไผบ่กินเหล้าไหม ยายน้อยเข้าไปพุ่น กูไปขอเมียให้มึงดิ เข้าไป
เดี๋ยวจะไปแอบบัตรเนี่ย
นายกถามเลยเด้
ผู้ใดบัตรผู้สาว
นายกเขาเจ้าเอา
คู่อีกบ่
สามพ่วงคุณว่าสั่นที่พ่วงว่า ปกติรถมันมีสองพ่วง พ่วงเดียวหนึ่ง มันสามพ่วง
อยู่ใส่สูตรบ่ยิ้ม
ทีมงานเข้มแข็งนะครับ ทานข้าวกัน
ไปเลยเนาะ ตอนนี้พอบ่สั่นผู้นึงกระตา ตอนนี้กระตา กระตาอยู่ไหน นั่นดิ ตัวเอาช้อนมา คือบ่เอามืออยู่ เออ
สุดยอด
ไป มีหยังมาสั่น มีหยังมา
ไปแล้วมันยังไปหรอกมันเสีย
ไปเสียแล้วอยู่ว่าเหมือน
นั่นละก็เสียหน่อย
31 ธันวาเลย
ปลาไม่เนี่ย
บ่เรามีอันเรามี
บ่มีวันเดือนปีเกิด มีแต่ปี วันเดือนบ่มี
คนสมัยโบราณ
เลย เอาอีกแล้ว
ต้องกินทำไม
แต่ทวีว่าไงว่าทวี
แล้วมาบ่
มาสิมาเห็นตัวถามไล่มันมาถามผมอยู่ว่ามื้อใดจัดสุริยันเพิ่นว่า
อืม
ก็เรียกว่ามีวันจัด
27
เรียกอะไรว่าช่วงวันเอา
ไม่น่ะ
ไหนยังมาว่าล่ะ เอาไว้นี่แล้วไว้นี่ละ
มันมักทั้งอยู่
เช้าเดียว
ต้องแม่นสร้างแต่ว่ามัก เรื่องพวกก่อสร้างเลยนะว่าตัวนี้ หัวดีไปแล้ว
เที่ยวไข่เป็น เราไว้หน่อยเนี่ยเรา
เราเป็นจบไป
บ่จบเลยเนี่ยรุ่นของจอย
เฮ็ดงานอยู่ไสครับ
จบเสียวกับงานบริหารโรงแรมโรงเรียนนี่แหละเขาไม่เห็นของไอ้พ่อมันก็เป็นแค่แม่นกันแล้วก็เป็นคลิปเต้าของมัน แล้วก็สร้างกันอย่างเดียว
บ้านเนาะ
สร้างบ้านกันโมเดิร์นอย่างเดียวเขาก็ เขาโทรมาถามอยู่อันเรื่อง การซื้อที่ซื้ออย่างมันมีปัญหาในสิ่งที่เป็นในกัน แนะนำไป เนี่ยแล้วก็มันเกษียณปีที่ไหนที่ไก่หรือปี
แม่มันก็ดีว่ะครับอย่างนี้นี่ จำบ่ผิดเลย บ่มันใช่เหรอ
มันมีเงินเป็น
อิ่มมัน
5 ล้าน 10 ล้านอยู่ว่ะ
พูดแล้ว
แล้วเราบ่จะเรากินยาเนาะ
ครับ
เดือนละสิเหลือตัว
นี่เมื่อเสียบ
จังสนุกเอาแต่เงินพอเทพมาซั่น
เห็น
แหนม แหนมหมู
เขาจะเอาอีก
บ่คนอิ่มแล้วจานไปเดี๋ยวถึงบ่
กินหน่อย
ได้ไร
กินหน่อยเอา
พระคนนี้กินมื้อละครับ
มันเรากินด้วยกันยังไม่ได้ กินมาม่า
ไม่อยู่นี่อย่างก่อนก่อน ก่อนใช้ยาวไม่เอาเดี๋ยวใส่
เข้าเข็ม
เอาในแอกเง่าไปใส่ในแอกเง่า
อย่างแรกไปทางไหนมัน
ไม่เห็นเหมือน
แล้วก็เกินมันอยู่โฆษณา
นุ่มบ่ เดี๋ยวจำน้องกิน
ก็บ่ปลูกแล้ว มันแบ่งไว้
ผมมีลูกน้อยว่าเดี๋ยวการให้สุดครับ
แล้วว่าไงก็หนีผมว่าโอ้โห
เลยไม่ใช่พี่หนุ่ม
จักโล
ว่ากินเห็นตุ้มไปหาร้อยมันถึงมันก็
2 โลกว่า สาม
มาพี่พี่
ร้อยร้อย
ก็เติมให้ก่อนครับ
แล้วว่าบ่
ขายรถเลย
รุ่นนี้มันมีโล200เยียงขัดแต่ร่วมมีน้อยๆน้ำกัน180 170 180
ตอนมอมากกินไหลกุ้งมาเลย
มาหนุ่มมา
รุ่น3 ตัวโล4 ตัวโลมีแต่ราคา200
ตัวนี้อะไรครับไม่ได้กิน
ที่มันต้องมี
ได้เนื้ออะไรตัวนี้ครับเนี่ยบ่
มันต้องมี
เห็นพวกอันน้อยดีครับ
เอาพ่อใหญ่กินครับอย่าง คือว่าไปกินเย็น
ต่อภาพ
กิน
บ่กินหลายเลือดแดงออกได้ลุง
นั่นที่เดียว
ผู้โถว่าฟังพ่อก็แม่
นี่แหลมแล้วเห็ด
ไปท่วมมันสันนิบาตอุบลนั่นก็ที่ปีดีเนาะ
อืม
เฮ้ย ไปหม
มันจอดล่องอยู่เสียงไหนอยู่
ผู้หนึ่งสิรัดอยู่เกี่ยวบ่ลงนี่มีผู้รัดอยู่มาลิ้นอย่างนี้มันนี่
มันเป็นคือเก่าแล้วไม่เดียวกันอยู่บ่ระเบิด
จงวิสุทธิ์จงวิสุทธิ์
ครับครับ
จงชูนิดเขาที่มันอ้วนนะไหม
เมื่อกี้เขาเคยไปเลยไปเมืองงาน
ฮะ
บ่ระเบิด ตัวอยู่ไปช่วงของประเทศเขาขัดไปไหนกันนี่บาท
เพราะตอนนั้นพ่อ
พวกภาคนี่แล้วไปเรียกก็พวกโคตาว่า
ไหลไปไป
คณะกรรมการหนึ่งเส้นทางที่
ไปเล่าคนระดับภาค
กินน้ำไปเด้อ
เบิดหน้าอยู่อิสดีวัดจะโสวิเลยไปโสบนไหนเนาะ
บ่เลย บารมีบ้านเถิงเนี่ย
เนี่ยคนบ้านเมืองได้อยู่
อ้วน
แล้วบ่สำบายปานใดเลยจ้ะ
ทำพาไปเลยเบ็ดดิ
เป็น12แล้วเนาะ
มันเอาอันโคกมาให้พอตัวนึง
โคก โอ้โห ได้ยินว่าโคก เอาไป ตำกุ้งหน่อย
ตามรถซาเล้งนี่บ่คนความเลย
ร้านไม่ใช่แหลม
ไม่ชัวร์
แล้วมาหารถบาท
ปูเทพอุ้มร้านที่เก่าแล้วปูเทพอ่ะ
อ่างแล้วมือแล้ว
คนมาอยู่หลายคน
จะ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 ตาม ดาวส่ง
กินตับก่อนเลย
จะอุ้มมือนี่มัน จะอุ้มมือนี่ผลแม่แม่กินเขาเนี่ย งอยาว
โอ้จัดจานครับว่าเอียน
บอกเขาเลย
ให้
แม่ไปเราอย่ามาเลยแม่
ไปบ้านก็เป็นลูกชายนะ
แต่น้ำอยู่เลย
เป็นลูกชาย ลูกชายล่ะปูเทพไปหายาบ้านเด้อ
แก้วคูณนะคูณแก้วอยู่ไหน
ผมเห็นมากินสิจ้ะ จัดจาน
ผู้ใดเดี๋ยว
แกงในคู่ผู้สาวที่เรากินให้กินข้าวแซ่บ
ช่วยหน่อยยิ้ม
เอาเก็บลูกมาไปกินอาหารกลางวัน
ตอนนี้บางเยี่ยมบ่ได้สนเลยว่าผู้สาวผู้เฒ่าหรือผู้สาวเยี่ยมเอาหมด
กูตรงอยู่นี่
โอ้ยยังว่าเขาได้ออกข่าวเด้ออาหารศูนย์
ไม่ยังละแอดเลยนะตรงกับเขาครับนะ ตรงกับเพื่อ ลูกใต้เขาแน่เว้ย
ตาตา
คำทัด
อืม
มาอิ่มแล้วปะค่ะ
กินแล้ว เจ้ากินข้าวยัง
โอ้ลูกกินเขาได้สายค่ะเดี๋ยวมากิน
เออมันหยุ่มมันหยุ่มมันหยุ่ม
นายกว่าคู่ไม่มั่นมีผัวเหรอเด้อ
ผิวนมแดงๆก็ผิวนม
ที่สิแม่นบ่
แม่น
ก็บ่ทันใจเพิ่น
หรือมึงมาคู่จันอีกหรอวะ
ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเหมือดก็ว่า
มีผลไม่มีผล
ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเหมือดเนี่ย
ให้ความฮักลูกยายแหลม
เอ้ย
มีผัวไม่มีผล
มีผัวไม่มีผลนะถูกต้อง
ลูกพี่ผัวหัวไอ้คือแตก
ดีไปดีมากลูกซื้อมา
ก็เนี่ย
สองเนี่ยเอาหลาย
เดี๋ยวมาเลย
หรือมึงมักไม่หน่อยบ่เนาะบอกกินมา
บ่ผมบ่อยากเฮ็ดเด้
เอาแอดพวกนี้บ่ต้องจะเอาไม่หน่อยบ่
ที่เราก็ใส่บอกเขาเห็น
ไปหาหัวหน้าล่ะญาติมันเอาอย่างสามไปส่ง
ก็ไอ้แป๋วกระบอกเขาตรงไง
เสียงคำผ้าเสียงคำผ้า
ก็จะมาลูกสาวเรา สาวไม่หน่อย
กระเทย
จะทำการ
พวกนี้อีจะปี
เด้ออีคนล่ะ
ได้กี่ไหม
เออมันเปลี่ยนเพศคนล่ะลูกที่เท่าเลย
ไอ้ไว้
จะปีตัวทั้ง
เด็กกลุ่มเดียวเลย
หน่อยแน่หน่อยเฮ็ดกับเขาวหน่อยมัก
จัดจานให้
ที่เท่าเขา
แม่น
ประมาณที่หนึ่งที่สอง
ท่านบ่มักท่านบ่มักแม่ก็มักลูกเอียก็คือลูกคนไหนแม่
คนล่าไงวะ
บ่แม่นไม่คนละอีแขก
ได้กี่น้ำมาเรียน
โอ้คนล่านี่ลูกกันลุ่มมันลูกมันลูกมันเก่งนี่ตัวละ
แม่นครับร้านยาวัง
ถ้ากูยังเล่นยังเลยข้าปากกูเลย
เฮ้ยคนนั้น
ปีนึงเลยนี่
ลูกซอแมว
แต่ผุนหมกไฟผุนนี่
โอ้ยนี่เลย
แม่นบ่
แม่น
ฮะเมื่อแก่ป่ะ
เนี่ยได้นุ่มอยู่เนี่ยยังวะ
พระจำปา เจ๊อีหนุ่ยนั่นยิ่งหาเซนี่ป่ะ
แดงขึ้นแล้วก็
พระจำปานี่ต้องพดตัว
โอ้
เจ๊อีหยังเขา
ครับ
เฮ้ยเขาจังซี่ล่ะ
โอ้ยว่าเอามุ้งมาตัดส่งไป
แม่ไม่ได้ใส่แม่ตามหามึงอยู่ไม่กินเอา
มันรู้สึกว่าฝากเขาขนาดตัวนะ
โอ้ยกล้าใจเราไปไหน
สิเด้เลยบ่บ่บ่
กินแล้วบ่
ใส่มามืองานเลี้ยง
เจ้านี่นะ
เลี้ยงอย่างเดียวเลยมันไม่เจ็นเห็นแล้วกูสิโอ้ย
ครับก็โอเคนะครับ ทานข้าวด้วยกันกับทีมงานนะครับวันเกิด
ตาประกันเลยแล้วก็ไปอัน
ทีมงานด้วยนะครับก็
เดี๋ยวอันพวกตำรวจ
ขอ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ด้วยนะครับ
อ๋ออยู่กับบำรุงดีแท้
ครัวลุงต่าย
ครับครัวลุงต่าย สุดยอดอิ่มแล้วโต๊ะว่างแล้ว ล้างจานกันหมดแล้วครับ มือไม่พอกันไม่เด้อพี่น้องเด้อสุขสบายดีครับ